รู้จักอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยธรรมาธิปไตยกันไหม ประชาธิปไตยล่ะ รู้จักนะ รู้จักแต่ประชาธิปไตยกันนี่นะ แต่ส่วนใหญ่จะไปเห็นหัวข้อเรื่องแล้วแต่งกันเองแล้วมันจะแต่งผิดเนาะพอดูพระศาสดาแล้วก็ไม่ใช่แบบนั้น อัตตาธิปไตยเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย อัตตาตัวตนอัตตาธิปไตย เอาตนเป็นใหญ่นี่ หมายถึงยังไง ดีหรือไม่ดีเนี่ยไม่ดีเหรอไม่ดีใช่ไหม อ๋อไม่ดี ดีไหมคิดว่าดีไหมไม่ดีเหรอ ไม่ดีมีใครคิดว่าดีมั่ง มีใครคิดว่าดี เก่านึกว่าจะยกมือ <laughs> ไม่มีเลยเหรอไม่มีใครอยู่ข้างพระเจ้าเลย พระเจ้ามีมุมอย่างนี้นะ ภิกขุทั้งหลายอธิปไตยสามอย่างนี้สามอย่างเป็นไฉนอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยธรรมาธิปไตย ไม่ได้มีบอกประชาธิปไตยนะ ประชาธิปไตยนี่นะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ทางโลกกันเอง อันนี้ถ้าทางธรรมนี้เอาแบบนี้ ภิกขุทั้งหลายก็อัตตาธิปไตยเป็นไฉนเห็นนะพระเจ้าจะมี บอกนิยามศัพท์ท่านหมดนะ ไม่ต้องไปให้ใครอธิบายเลยพระองค์อธิบายดีที่สุดแล้ว ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างก็ดี ย่อมสำเนียกดังนี้ว่าก็เราออกบวชเป็นบรรพชิตไม่ใช่เพราะเหตุแห่งจีวรไม่ใช่เพราะเหตุแห่งบิณฑบาต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งเสนาสนะเราออกบวชเป็นบรรพชิตไม่ใช่เพราะเหตุแห่งความมีความไม่มีเช่นนั้นถูกไหม ถูก ก็แต่ว่าเราเป็นผู้อันชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะครอบงำแล้ว ชื่อว่าเป็นผู้มีทุกข์ครอบงำแล้วใช่ไหม นี่คือเหตุผลของการบวชถูกต้องไหม เพราะว่ามันทุกข์มันครอบงำน่ะทุกข์คืออะไรคือแก่เจ็บตายไง ใช่เราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเนี่ยเราจะแก้ยังไงเนี่ยความทุกข์อันนี้มันครอบงำละ เราบวชมาเพราะเหตุอันนี้ ไม่ได้บวชมาเพื่อจีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัชเนี่ยนะอันนั้นก็ เพื่อยังชีพแต่ละวันให้พอเป็นไป พระศาสดาก็ตรัสตอบนะ ก็แต่ว่าเราผู้อันชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะครอบงำแล้วชื่อว่าเป็นผู้มีทุกข์ครอบงำแล้ว มีทุกข์ท่วมทับแล้วไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏ ก็การที่เราจะพึงแสวงหากามที่ละได้แล้ว ออกบวชเป็นบรรพชิตนั้น เป็นความเลวทรามอย่างยิ่งข้อนั้น ไม่เป็นการสมควรแก่เราเลยเธอย่อมสำเนียกว่า ก็ความเพียรที่ปรารภแล้วจักไม่ย่อหย่อนสติที่เข้าไปตั้งมั่นแล้วจะไม่ลืมหลง กายที่สงบระงับแล้วจักไม่ระส่ำระสายจิตที่เป็นสมาธิแล้วจักมีอารมณ์แน่วแน่ดังนี้ เธอทำตนเองแลให้เป็นใหญ่แล้วละอกุศลเจริญกุศลละกรรมที่มีโทษเจริญกรรมที่ไม่มีโทษ บริหารตนให้บริสุทธิ์อยู่ภิกขุทั้งหลายนี้แลเรียกว่าอัตตาธิปไตย ดีไหม ดี นะ <laughs> ไหนบอกว่าไม่ดีไง บอกว่าอัตตาตัวตนนี่ไม่ดีเลยนะ นี่เอามุมอัตตาที่เปลี่ยนเป็นความดีไง ใช่ไหม แล้วก็ คือในเบื้องต้นน่ะในเบื้องต้นที่ยังไม่ได้คิดว่าตัวเราก็ไม่มีเราก็จะคิดว่าอ๋อตัวเราเป็นสมณะ เมื่อตัวเราเป็นสมณะกิจที่ควรทำเราต้องทำอะไรล่ะ ใช่ไหมแต่เราไปทำกิจอื่นที่ไม่ใช่กิจที่เราควรทำโอ้มันไม่ดีเลยเนาะ อย่างนี้ เราก็มาคิดนี้เพราะตัวเราเป็นสมณะนี่ นี่อัตตาธิปไตยคิดถึงตนเป็นใหญ่ เมื่อคิดถึงตนเป็นใหญ่อย่างนี้แล้วก็เลยอ่ะงั้นประพฤติปฏิบัติดีกว่า ละธรรมที่เป็นอกุศลเจริญธรรมที่เป็นกุศลละธรรมที่มีโทษเจริญธรรมที่ไม่มีโทษใช่ไหม เราก็ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติเพราะคิดถึงสภาพของตนนะที่ ตนเป็นนักบวชนี่นา ใช่ไหม เข้าใจป่ะ อันนี้อัตตาธิปไตย แต่คนเรามักเอาไปใช้ในทางที่ผิดเนาะ ใครว่ายึดมั่นถือมั่นเอาความเห็นตัวเองเป็นใหญ่ไอ้นี่อัตตาธิปไตยเนี่ย <laughs> ทีนี้อีกอันหนึ่งอันที่สองโลกาธิปไตย โลกาธิปไตย เอาโลกเป็นใหญ่นี้คือยังไง ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ อยู่ในป่าก็ดีอยู่โคนไม้ก็ดีอยู่เรือนว่างก็ดีย่อมสำเนียกว่าก็เราออกบวชเป็นบรรพชิตไม่ใช่เพราะเหตุแห่งจีวร ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งบิณฑบาตไม่ใช่เพราะเหตุแห่งเสนาสนะ เราออกบวชเป็นบรรพชิตไม่ใช่เพราะเหตุแห่งความมีและความไม่มีเช่นนั้น ก็แต่ว่าเราเป็นผู้อันชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะครอบงำแล้ว ชื่อว่าเป็นผู้มีทุกข์ครอบงำแล้วมีทุกข์ท่วมทับแล้ว ไฉนความธรรมที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏ ก็การที่เราออกบวชเป็นบรรพชิตนี้พึงตรึกถึงกามวิตกก็ดีพึงตรึกถึงพยาบาทวิตกก็ดีพึงตรึกถึงวิหิงสาวิตกก็ดี เห็นไหมบรรพชิตควรตรึกสามอย่างนี้ไหม บรรพชิตควรไหม การพยาบาทเบียดเบียนไม่ควรใช่ไหม ควรวางตัวเหนือจากสิ่งเหล่านี้ใช่ไหม ต้อง ลอยตัวเหนืออารมณ์เหล่านี้นะ แต่โลกเขาจะพยาบาทเบียดเบียนการนั้นเรื่องของเขาไม่ได้ว่าแต่ เราพยายามอยู่เหนือ ถ้าอยู่เหนือด้วยกายด้วยวาจาไม่ได้ให้อยู่เหนือด้วยใจ เหมือนอย่างที่พระศาสดาบอกว่า โลกธรรมแปดเนี่ยก็เข้ามากระทบเราแต่อย่าให้มันครอบงำเรา นะอย่าให้ จิตเราเนี่ยถูกมันครอบงำ การไม่ให้จิตครอบงำก็คือ เราเคยตั้งไว้ใน อารมณ์ภาวนาใดก็ให้มาตั้งในอารมณ์ภาวนานั้น เขาพิจารณาต่อไปว่าก็โลกสันนิวาสนี้ใหญ่โต โลกเราเนี่ย เยอะแยะเนี่ย โลกอันใหญ่โตเนี่ย ย่อมจะมีสมณพราหมณ์ที่มีฤทธิ์มีทิพยจักขุรู้จิตของคนอื่นได้สมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมมองเห็นได้แม้แต่ไกล แม้ใกล้ๆเราก็มองท่านไม่เห็นและท่านย่อมรู้ชัดซึ่งจิตด้วยจิต สมณพราหมณ์แม้เหล่านั้นก็พึงรู้เราดังนี้ว่าดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายกุลบุตรนี้ เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชเป็นบรรพชิตแล้วแต่เกลื่อนกล่นไปด้วยธรรมะที่เป็นบาปอกุศลอยู่ ถึงแม้เทวดาที่มีฤทธิ์มีทิพยจักขุรู้จิตของคนอื่นได้ก็มีอยู่เทวดาเหล่านั้นย่อมมองเห็นแต่ไกล หรือแม้ใกล้ๆและเราก็มองไม่เห็นท่านและท่านย่อมรู้ชัดซึ่งจิตด้วยจิต เทวดาเหล่านั้นก็พึงรู้เราดังนี้ว่าดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายกุลบุตรนี้ เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนเป็นบรรพชิตแล้วแต่ยังเกลื่อนกล่นไปด้วยธรรมะที่เป็นบาปอกุศลอยู่ เธอย่อมสำเนียกว่าความเพียรที่เราปรารภแล้วจักไม่ย่อหย่อน สติที่เข้าไปตั้งมั่นแล้วจักไม่หลงลืม กายที่สงบระงับแล้วจักไม่ระส่ำระสาย จิตที่เป็นสมาธิแล้วจักมีอารมณ์แน่วแน่ดังนี้ เธอทำโลกให้เป็นใหญ่แล้วละอกุศลเจริญกุศลละกรรมที่มีโทษ เจริญกรรมที่ไม่มีโทษบริหารตนให้บริสุทธิ์ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าโลกาธิปไตย คือเขา อันนี้เขาไม่ได้นึกถึงตัวเอง ว่าเราเป็นใคร นะ เขาไม่ได้มองว่าเอ๊ะเราเป็นใครเราควรจะทำดีเพราะเราเป็นนั่นอย่างนี้ แต่เขามองว่า คนในโลกเนี้ย ไอ้พวกที่ดูตาทิพย์หูทิพย์รู้วาระจิตคนก็มีอยู่ มันก็เห็นเราคิด อกุศลพยาบาทเบียดเบียนต่างๆ เอ๊ะไม่เอาดีกว่า ละ ธรรม อกุศลทั้งหลายละธรรมะที่เป็นอกุศลทั้งหลายดีกว่า นะ แล้วก็เจริญธรรมที่เป็นกุศลเจริญธรรมที่ไม่มีโทษบริหารตนให้บริสุทธิ์หมดจดอยู่ เพราะกลัวโลกเขาว่า กลัวโลกเขาตำหนิ มองคนอื่นว่าจะตำหนิเราจะว่าเราเราก็เลยทำดี ส่วนข้อแรกเนี่ยมองว่าเรา มีสถานภาพอย่างนี้ เราควรจะเป็นผู้ที่ทำดีนะแต่เรามาทำไม่ดีเนี่ยมันไม่ควรเราควรจะทำดีดีกว่า อันนี้เรียกว่าคิดถึงตนเป็นใหญ่คืออัตตาธิปไตย แต่ถ้ากลัวโลกเขาติฉินนินทาคนที่เขารู้วาระจิตคนที่มีฤทธิ์มี อานุภาพนะเขาจะติฉินนินทาเราอันนี้ โลกาธิปไตย นะ นี่ คนละมุมเลยนะ คนละมุมเลย เป็นอีกมุมหนึ่งที่พระศาสดา สรุปแล้วสองคนนี้ก็เป็นคนดีทั้งคู่ใช่ไหม เป็นคนดีทั้งคู่แต่เป็นคนดีที่มองคนละมุม มุมแรกคือมองมุมตัวเอง อันนี้คือละอายตนเอง นะ มุมที่สองคือเริ่มละอายผู้อื่นละอายโลกเขาติเตียน เหมือนกลัวเขาถูกนินทานั่นแหละนะก็เลยทำดี แต่ดีไหมถึงแม้จะกลัวคนอื่นเขาถูกนินทาแล้วทำดีก็ยังดี ดีกว่ากลัวแล้วก็ไม่สนใจใช่ไหม ใครจะนินทาก็นินทาไปฉันก็ทำอกุศลไปอย่างนี้อันนี้ไม่ดีใช่ไหม แต่นี้พอกลัวแล้วทำดี ทีนี้อันที่สาม ธรรมาธิปไตย อันนี้คิดยากนิดหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้อยู่ป่าก็ดีอยู่โคนไม้ก็ดีอยู่เรือนว่างก็ดีย่อมสำเนียกว่า ก็เราออกบวชเป็นบรรพชิตไม่ใช่เพราะเหตุแห่งจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ เราออกบวชเป็นบรรพชิต เพราะเหตุแห่งความมีหรือไม่มีเช่นนั้นก็แต่ว่าเราเป็นผู้อันชาติชรามรณะ โสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะครอบงำแล้วชื่อว่าเป็นผู้มีทุกข์ท่วมทับแล้วทำไฉน ความทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏ พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้วอันบุคคลพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนจะพึงรู้เฉพาะตน ก็เพื่อนสัพพมจารีผู้ที่รู้อยู่เห็นอยู่มีอยู่แล ก็และการที่เราได้ออกบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยอันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้วจะพึงเป็นผู้เกียจคร้านมัวเมาประมาทอย่างนี้ข้อนั้นไม่เป็นการสมควรแก่เราเลยดังนี้ เขาเห็นเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติแล้วก็บรรลุธรรมกันเยอะแยะเอ๊ะมีอยู่แต่เราเนี่ยบวชมาแล้วก็ไม่ได้อะไร มันไม่เป็นการสมควรแก่เรา นะ นี่อันนี้ธรรมาธิปไตย พอคิดอย่างนี้แล้วก็เลยเป็นผู้ไม่เกียจคร้านและขยันปรารภความเพียรใหญ่เลยนะ เพราะว่าอยากบรรลุธรรม ตามคนอื่นเขาตาม เพื่อนสาธรรมิกนักบวชด้วยกันที่เขาบวชมาเขาก็โอ้คนโน้นก็เป็น บรรลุธรรมบรรลุธรรมบรรลุธรรมกันไปเป็นอริยบุคคลกันไป เอ๊ะแต่เรายังไม่ได้อะไรเลยอย่างนี้ใช่ไหม เราก็เริ่มตั้งใจประพฤติปฏิบัติ อย่างนี้ นะ อันนี้เรียกว่าธรรมาธิปไตย ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมาธิปไตย ขึ้นชื่อว่าความลับไม่มีในโลก สำหรับผู้ทำบาปกรรม ดูก่อนบุรุษจริงหรือเท็จตัวของท่านเองย่อมจะรู้ได้ แน่ผู้เจริญท่านสามารถที่จะทำความดีได้หนอแต่ท่านดูหมิ่นตนเองเสีย ดังนั้นพระศาสดาไม่ให้ดูหมิ่นตนเองให้พวกเราเนี่ยพยายามตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ทุกอย่างแก้ไขได้ทุกอย่างปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้เราทำปัจจุบันให้ดี นะทำปัจจุบันให้ดีปัจจุบันแก้ได้ สามารถล้ม อะไร อกุศลมูลได้นะอกุศลมูลนี่เพิกถอนไปล้มไปได้ถ้าเราทำ กุศลธรรมในปัจจุบันให้ดีนะ การได้เป็นอริยบุคคลขั้นต้นขึ้นไปนะล้มได้หมดเลยอกุศลมูลทั้งหลายนะที่ มีมา พยายามเป็นผู้อยู่เหนือความยินดียินร้ายในโลกอยู่เหนือ กฎเกณฑ์ของโลกนะ แต่ก็ไม่ทำให้ขัดต่อโลก โลกสมัญญาโลกบัญญัติเขาบัญญัติกันอย่างไร เขาทำกันอย่างไรเราก็ทำไปแต่ใจเราก็ มีความเข้าใจอยู่ พยายามอยู่นอกเหนือความยินดียินร้ายความพอใจไม่พอใจของโลก ปุถุชนเขายังยึดถือในผัสสะว่าเป็นเราฉันเห็นฉันได้ยินฉันได้กลิ่น ฉันรู้สึกการลิ้มรสฉันรู้ธรรมอารมณ์ทางใจคิดขึ้นมาแล้วก็มีความเป็นตัวเราของเรา ก็จะเกิดความพอใจไม่พอใจกับผัสสะที่เกิดขึ้น ไม่ถอนความมีตัวมีตนในผัสสะที่เกิดขึ้น มันก็สร้างความทุกข์ให้แก่ตัวเขาคนนั้น ดังนั้นเราก็พยายาม สักแต่ว่าเห็นเห็นอะไรมาก็สักแต่ว่าได้ยินอะไรมาก็สักแต่ว่า ธรรมอารมณ์มันจะปรุงให้เราคิดไปเรื่องใดก็พยายามดึงอยู่กับปัจจุบันแค่นี้อย่าคิดไปเยอะ อยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดพระศาสดาก็พยายามเน้นที่ปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุด คือมีความพร้อมต่อความแก่ความเจ็บความตายที่จะมาถึงเรา การฝึกกายฝึกวาจา เป็นเหตุให้มันพัฒนาขึ้นดีขึ้น เราดูสังคมทุกวันนี้ก็วุ่นวายเพราะ เรื่องของวาจานี่แหละเนาะ วจีกรรมเนี่ย แค่วจีกรรมในการพูดทำให้เรา พอใจไม่พอใจขึ้นมา ไม่ปล่อยวางพอไม่ปล่อยวางก็ อกุศลก็แรงกล้าขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าคนวางจิตไม่เป็น ไม่กลับมาตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ ซึ่งจะเป็นเหตุให้ครอบงำ ความไม่ยินดีเสียได้ คืออกุศลทั้งหลายเนี่ยไม่อาจเกิดได้ ไม่เบียดเบียนไม่ผูกเวรไม่ผูกพยาบาทปุถุชนเราแก้ยากนะเรื่องพยาบาทเนี่ย เพราะว่ามัน ระดับน้นน่ะอนาคามี อุทังโสโตอกนิฏฐคามีนั่นน่ะดังนั้นก็เป็นธรรมดาที่ เราทั่วไปก็ย่อมที่จะมี ความพยาบาทความเบียดเบียนกัน นะแต่ก็พยายามให้ลดลงน้อยลงอย่าไปสร้างความทุกข์ความ เดือดร้อนให้คนอื่นเพราะกรรมนั้นมันได้แก่เราก่อน ทุกครั้งที่เราจะคิดเบียดเบียนใครนั่นคือวิญญาณังปฏิติตัง จิตของเราก็ไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นๆแล้วนะเจริญงอกงามไพบูลย์ ยิ่งคิดเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งเจริญงอกงามไพบูลย์ใช่ไหม เราก็ตั้งอยู่ใน ความอาฆาตความพยาบาทอยู่ นะซึ่งมันก็จะไปเข้ากับ อีกพระสูตรหนึ่งว่าทั้งสมัยไม่ใช่สมัยทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ย เราอยู่ด้วยอารมณ์ใดเราอยู่ด้วยอารมณ์ที่อาฆาตมาตร้ายนะเครียดคัดนะ พยาบาทเบียดเบียนหรือเปล่านะ อันนั้นเป็นอารมณ์อกุศลเป็นผืนนาเลวในส่วน อกุศลกรรมบท10คติ3อย่างที่เราจะได้คือนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยนะ พระศาสดาก็เลยสอนมรรควิธีเนี่ย สักแต่ว่ารู้อ่ะ ช่างมันช่างมันเห็นอะไรมาก็ช่างมันได้ยินอะไรมาก็ช่างมันปล่อย ทำยากนะแต่ก็ต้องฝึกเนาะ เพราะภาษามันกระทบตลอดเวลา นะเราได้เห็นได้ยินได้กลิ่นตลอด นะเราก็จะ รำคาญคนนั้นรำคาญเรื่องนั้น มันเรื่องโลกหมดอะโยม ถ้าโยมอยู่อีกประเทศหนึ่งโยมก็เจอปัญหาอีกประเทศหนึ่ง มันหนีไปไม่พ้นล่ะ อยู่ไหนก็ ไม่พ้นหรอก จะหนีไปดาวดวงไหนอ่ะ ให้หนีไปต่างภพเลย นะต่างภพก็ไม่รอดอีก อย่างเช่นว่าไปอยู่ใน เทวโลก ทีนี้เทวโลกโยมก็ต้องดูว่าไปต่างภพแล้ว ก็อยู่ในกรอบภพที่มันพออยู่ในความสามารถที่จะไปนะ เพราะถ้ารูปภพอรูปภพนี่ก็หมดสิทธิ์ไปแล้วใช่ไหม เราไม่ได้นั่งสมาธิได้ชั้น 1 2 3 4เป็นประจำ เป็นวสีเป็นความชำนาญชำนิชำนาญไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละอย่างนี้ก็ ไปไม่ได้อยู่แล้ว รูปภพอรูปภพอรูปภพก็ต้องได้สมาธิระดับอรูปก็ยิ่งยากหนักเข้าไปอีกดังนั้นเทวดาที่เราพอจะไปเที่ยวได้กันบ่อยๆเรื่อยๆก็เทวดากามภพนี่แหละนะ ตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสพตีนี่6ชั้นนี่ นะไปกันได้เรื่อยๆก็คือถวายทาน มีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งนี่ทำสองอย่างต้องสองนะ ถ้าไม่รักษาศีลมีประมาณยิ่งนี่โยมไปโน่นเลยนะ ลงเดรัจฉานนะ แต่ได้ทรัพย์ของเดรัจฉานเพราะให้ทานเยอะ ต้องโยมต้องรักษาศีลแถมไปด้วยนี่คือเหตุปัจจัยที่ต้องทำ ถ้าไม่ทำตายแล้วก็ไปตามที่เราทำ ตรวจดูตนเองในหนึ่งวันหนึ่งวันนั่งสมาธิดู เราจะลองเช็คตัวเองเราก็นั่งสมาธิเลยปั๊บเนี่ยชั่วโมงหนึ่ง ดูซิว่าจิตมันไปเรื่องไหนเยอะ นั่นน่ะ อาการที่เราคุ้นเคยกับมันบ่อย รอบกลางวันนั่งอีกชั่วโมงหนึ่งดูซิมันไปเหมือนเดิมไหมโอ้ยังอกุศล 80% ไม่ได้ละใช่ไหมเอาเย็นนั่งใหม่ เย็นนั่งใหม่ก็โอ้อกุศลยัง 70-80% อยู่แสดงว่ามันคุ้นเคยมาก แต่ถ้านั่งแล้วโอ้กุศลทั้งนั้นเลยอยู่กับลมนานสบายอย่างนี้นะ สบายแล้ว พระศาสดาให้เช็คให้เทียบในหนึ่งวัน หนึ่งวันเนี่ยจิตของเราเนี่ยอยู่กับกุศลหรืออกุศลมากกว่ากัน ถ้าอกุศลมากนี่ต้องรีบฝึกตัวเอง